สวัสดีครับพวกเราวงแทมโปนะฮะ
สวัสดีค่ะ Temple นะคะ ค่ะ
แปลว่าอะไร
แปลว่าวัดค่ะตอนนี้สถานที่ถ่ายทำของเราก็อยู่ที่วัดเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับผม
ซึ่งพบกับพวกเราวง Temple คนแรกนะคะ ไอ้หนุ่มไม่เต็มพี่เฟรม Temple ค่ะ
โอ้ ไอ้หนุ่มไม่เต็มพะนะ
อันนี้ไอ้หนุ่มหน้าโอ่งพี่หนุ่ม Temple ค่ะ และคนนี้ไอ้หนุ่มซุ่มซ่ามพี่อาร์ม Temple ค่ะ
และคนสุดท้องน้องกระต่ายครับอินหัวโนโบแทมโบครับ วันนี้
วันนี้พวกเราจะมา cover เพลงลูกทุ่งนะคะสำหรับเพลงที่กำลัง
ครับผม
ฮอตในตอนนี้นะคะสำหรับบทเพลงไปถอนคำสาบานนะคะของ
ครับผม
ศร สินชัยดอกอ้อทุ่งทองและก้านตองทุ่งเงินนะคะ
มันเจ็บอีหลี
ที่ร้องไว้นะคะ
อุ้ยเบิ่ง ขวดในแข้ง
สังกัดแกรมมี่โกลด์นะคะ วันนี้พวกเราก็ขอยืมเพลงมา cover แล้วกันนะคะ
ครับผม
ไปฟังกันเลยค่ะสำหรับบทเพลงไปถอนคำสาบานค่ะ
ครับผม ลองเลยไหม
เอาแล้ว
อะไรของมันวะเนี่ย เพลงซึ้งเพลงซึ้ง
มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงาน สู่ขวัญกินดองแฟนลา คนเจ้าแพงปานตา สิแต่งงานแล้ว
ให้เจ้าลืมเขาเด้อน้องสาวบ้านเจ้าบ่าวเขากางเต็นท์แล้ว คนถูกสองแซวแซวเลยโทรมา บอก
เฮามันผู้บ่พี เขาจังย่ำยีหัวใจ ทุ่มเทให้เขาเท่าใด บ่เป็นผล น้องบ่ดีมองได้ เขาจังบ่รู้ตนจังก้าวข้ามหัวใจคนจริงใจ
ให้เห็นใจสาลาคนตามาอ่อนให้รัก แม่นคือทอดผ้าเขาจำผ้าขวัญ ให้เห็นใจสาเจ้าไปเขาไป สวรรค์ เขาเพียได้ ปันกันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่า ที่เจ้าไได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงข้าง กับเขา
มื้อเช้าตอนเขาป้อนไข่ฝากไอ้ไปซิมหูเจ้าเบาซอยบอกเขาเบาเบาไปถอนคำสาบาน
ให้เห็นใจสาลาคมตาล้นให้ลำอย่าคืนหอดพาเขาจำพา ขวัญ ให้เห็นใจสาเจ้าอย่าให้เขาไป สวรรค์ ให้เขาได้เฟียได้ ฝัน กันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงข้าง กับเขา
มื้อเช้าตอนเขาป้อนไข่ฝากไอ้ไปซิมหูเจ้าเบาซอยบอกเขาเบา
วางไหนน้อ
เบาไปถอนคำสาบาน ซอยบอกเขาเบาเบา
ห้องแห้งบ่ได้
ไปถอนคำสาบาน
เอา
หายแล้วหายแล้วหายแล้วโอ้ย
ให้แล้วให้แล้วเข้าไปผู้รองโอ้ยอันนี้ให้โอ้
ว่าปากแค่ค่ำจะหายแล้ว เป็นจังไดเพลงนี้เป็นไงอ่านเป็นไง
โอ้ยซึ้งคัก
ซึ่งครับย้อนผู้สาวคนเดียว
ถึงเหรอ
ซึ้งคัก
ผู้สาว
เออ เอา
บอกเอกถือเลย
จะโทรไปไหนก็ อ้าว
ครับ
มือนี้เอา
มื้อนี้มานะ เดี๋ยวเราไม่ปรับ ท่านผู้ชมเดี๋ยว
เอาเปลี่ยนภาษา
เปลี่ยนภาษาแล้วครับเปลี่ยนภาษาก่อนก็เปลี่ยนภาษาแล้วบ่เอาเปลี่ยนแล้ว
วันนี้นะคะพวกเราก็ร้องจบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงไปถอนคำสาบานนะคะจากพวกเราวง
ครับผม
Temple สังกัดดอกเดียวดูดีค่ะ
ครับผมดอกเดียวมิวสิกครับพูดผิดครับ
โอ้ดอกเดียวมิวสิกนะคะ
ครับผม
ในเพจติดตามพวกเราได้ในเพจดอกเดียวดูดีนะคะ
ในทาง Facebook ขึ้นมาข้างล่างนี้ครับฟิง
ริ้วเอา
มาแล้วครับ
<laughs>
พบกับพวกเราได้ทั้งหมดทั้งมวลทั้งนี้นะฮะจะเป็นคนหรือไม่เป็นคนก็ติดตามดูอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
อันความรักเป็นยังไงผมไม่รู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปได้ปะไป
แล้วจะพูดขึ้นมา